สวัสดีค่ะ รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ กับช่วงผอ.เขตพาทัวร์โรงเรียน คราวนี้เรามาดูสิคะว่าขณะนี้ที่เราอยู่คือโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาสพมกทเขตสองนะคะ แล้วก็โรงเรียนต่างๆที่ดีที่ผอ.เขตจะพาไปและเหตุผลอะไรถึงจะพาไปโรงเรียนนี้ลองไปฟังกับสพมกทหนึ่งก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับขอบคุณนะครับผมนายนิยมไผ่โสภานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งอย่างที่เคยนำเรียนท่านรองอยู่บ่อยๆว่าโรงเรียนวัดสังเวชเนี่ยเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการแบบวัดเป็นฐานก็คือวัดโมเดล โดยความร่วมมือระหว่างบ้านวัดโรงเรียนซึ่งท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีวัดเจ้าวาดวัดสังเวชเนี่ยท่านมีเมตตาต่อโรงเรียนอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นไปจัดการเรียนรู้สอนภาษาอังกฤษเองและก็บูรณะกายภาพจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุขก่อนซึ่งเป็นต้นแบบที่จะทำให้เราได้เห็นว่าต่อไปการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพนั้นจะต้องแสวงหาส่วนร่วมจะต้องแสวงหาเครือข่ายอยู่วัดก็อาศัยวัดเป็นฐานซึ่งวัดนี่แหละครับก็จะเป็นศูนย์กลางในการสร้างพลังศรัทธา ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆมาช่วยพัฒนาโรงเรียนครับท่านครับ
ค่ะ เป็นไงคะ ได้ฟังโรงเรียนวัดสังเวชต้องตามไปดูจริงๆแล้วค่ะ จริงๆแล้วตัวดิฉันเองได้รับคำนิยมมากมาย ชื่นชมต่างๆ ทั้งผู้ปกครอง ทั้งคุณครู และหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทีมของสว หรือทีมของคนที่ไปที่โรงเรียนวัดสังเวชจะเห็นเลยว่าวัดเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาที่สำคัญมาก ทำให้นักเรียนมีความพร้อมทั้งด้านจิตใจ และต่อยอดในเรื่องของการเรียนการสอนที่เป็นที่น่าพึงพอใจมาก เป็นรูปธรรมนะคะ คราวนี้เรามาฟังดูจากสพมกทสองบ้างนะคะ ว่าโรงเรียนอะไรที่ถึงให้พาไปทัวร์โรงเรียน และเหตุผลอะไรขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา สพมกรุงเทพเขตสองนะครับ เขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องโขน ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนนี้จะสร้างนักเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องโขนเพื่อต่อยอดไปสู่อาชีพการแสดงโขน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ โขน ซอฟต์พาวเวอร์ ลงสู่นักเรียน โดยที่ท่านได้เห็นอยู่แล้วเป็นมรดกที่ทิ้งมาไว้สำหรับรุ่นต่อรุ่น แล้วก็เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่ทุกคนรู้สึกเลยว่าการที่จะฝึกเด็กหนึ่งคนให้สามารถที่จะเล่นโขนได้และเข้าใจและมีความรักและต่อยอดและรวมทั้งถ่ายทอดต่อไปได้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยโรงเรียนนี้ทำได้ค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะสพป.กรุงเทพมหานครนะคะว่าเอ๊ะจะพาไปทัวร์โรงเรียนอะไรคะท่านผอ.เขตเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับนะคะโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะคะที่จะนำทุกท่านไปในวันนี้ก็คือโรงเรียนราชวินิตค่ะท่านรองค่ะซึ่งความโดดเด่นของโรงเรียนราชวินิตนะคะมีเอกลักษณ์ก็คือในเรื่องของอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะนักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะเป็นคนดีนะคะ ภายใต้นะคะการอยู่ในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะในการส่งเสริมให้กับทุกคนเป็นคนดีนะคะซึ่งราชวินิตนั้นนะคะมีกิจกรรม นะคะที่โดดเด่นในเรื่องการที่จะสร้างนะคะให้นะคะมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งโรงเรียนนั้นมีกิจกรรมที่โดดเด่นแล้วก็ทำเป็นกิจวัตรทำเป็นประจำประจำวันแล้วก็ถือว่าเป็นวิถีนะคะสร้างที่จะให้ลูกๆของราชวินิตทุกคนนั้นเป็นเด็กดีมีคุณภาพนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะที่สร้างเด็กดีราชวินิตและนะคะเสริมสร้างในเรื่องของความปลอดภัยนะคะคู่กับความเป็นคนดีนะคะแล้วก็อยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุขค่ะท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ฟังเหตุผลของโรงเรียนราชวินิตเราจะเห็นเลยว่ากิจกรรมที่ทุกท่านได้ชมตรงจุดนี้ท่านสามารถนำไปใช้กับโรงเรียนของท่านได้ในสังกัดของท่านแบ่งปันความรู้ดีๆในการปฏิบัติประสบการณ์ที่โรงเรียนต่างๆแล้วหยิบไปให้ตรงกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนตนเองสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือหลักสูตรแกนกลางหรือหลักสูตรชาติสิ่งที่เราจะต้องมีหน้าที่หลักของทุกโรงเรียนและคุณครูทุกคนที่จะต้องร่วมกันดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานตัวชี้วัดซึ่งตรงนี้ไม่ห่วงอันที่สองคือเรื่องของสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนผู้เรียนได้อะไรท่านจะเห็นเลยว่าโขนได้มาแล้วการปฏิบัติตนนะคะได้มาแล้วและอีกตัวหนึ่งเลยคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งสองโรงเรียนนี้ทั้งวัดสังเวชและราชวินิตเป็นตัวที่จะบอกกิจกรรมที่เด่นทำให้คุณลักษณะของลูกสพฐของเราเต็มพร้อมไปด้วยความดีแล้วตามด้วยความเก่งแล้วเรียนรู้ทุกอย่างอย่างมีความสุขและปลอดภัยที่สถานศึกษาค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
อันดับแรกต้อง <coughs> มองในภาพรวมก่อนนะในเชิงเขาเรียกว่าเชิงมหภาค นั่นก็คือเรามองที่ ว่าเยาวชนของชาตินะ โดยยึดหลักที่ว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมกันสร้างเยาวชนของชาติให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพราะฉะนั้นเนื่องจากโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนในที่ธรณีสงฆ์ ซึ่งก็มีความจำเป็นอยู่เองที่ คณะสงฆ์ของเราจะให้การ อุปถัมภ์หรือการช่วยเหลืออันนี้คือประการหนึ่ง จุดเด่นนั่นก็คือว่า <coughs> เราพยายาม ดำเนินการตาม เจตนารมณ์หรืออุดมคติของพรบการศึกษาแห่งชาตินั่นก็คือว่าให้เด็กของเรานั้นมีความรู้คู่คุณธรรม ตรงนี้คือจุดเด่นของโรงเรียนที่อยู่ในวัดนั่นก็คือสร้างคนให้สมบูรณ์แบบมีความรู้คู่คู่คุณธรรมนะคุณธรรมความดีเนี่ยเมื่อเรามีคุณธรรมแล้วเนี่ยถึงความรู้เราจะไม่เข้มข้นหรือว่าไม่มีความโดดเด่นแต่เรามีคุณธรรมเราอยู่ในสังคมได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคนมีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรมเนี่ยตรงนี้อันตราย มันอาจจะใช้เอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ ในทางของการ <coughs> เขาเรียกว่า หลอกลวงนะในการของอาศัยอาศัย ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะไปเอาเปรียบผู้อื่นอ่านี่นี่อันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงก็ดีทางนโยบายการศึกษาของชาติของเราก็ดีนำสู่ถึงขั้นปฏิบัตินั่นก็คือสถานศึกษาเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องนี้คือ ทรัพยากรของชาติเนี่ยคือเด็กที่เข้ามาเรียนหนังสือเนี่ยต้องมีความรู้คู่คุณธรรมจะมากจะน้อยนั้นเราต้องพัฒนาต่อไป เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าในเมื่อ จำนวนเด็กมันลดลงทั่วประเทศเนี่ยอยากจะฝากทางผู้บริหารไว้ด้วยนะผู้บริหารกระทรวงไว้ด้วยว่า เรามาเน้นในเรื่องของคุณภาพด้วย นะไม่ไม่ไม่มองในแง่ของปริมาณอย่างเดียว เพราะต่างประเทศเนี่ยเราเห็นประเทศที่เขาเจริญเจริญเนี่ยประชากรเขาก็ไม่เยอะ นะนักเรียนบางโรงเรียนก็มีน้อยแต่เขาสามารถ เช็ครายตัวเลยนั่นก็คือว่าพัฒนาให้มีความรู้ให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ โรงเรียนวัดสังเวชของเรานั้นจะยืนหยัดในเรื่องเหล่านี้และจะพัฒนาไปในอนาคต และเชื่อมั่นว่าแนวทางที่เราดำเนินการในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ถูกต้องละ แล้วก็จะพัฒนาเคียงคู่กันไประหว่างวัดบ้านและโรงเรียน
ครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดสังเวช Awakening School School of Happiness นะครับ ก็คือโรงเรียนวัดสังเวชเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณนะครับ เจ้าอาวาสสมเด็จพระเทพเมธีนะครับ ก็คือ เอ่อหลังจากที่ การนำเอาวัดโมเดลมาใช้เนี่ยก็คือการนำเอาเครือข่ายการมีส่วนร่วม โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณสมเด็จท่านเจ้าคุณนะครับ ได้ให้อุปความเมตตาและก็อุปการะคุณต่อโรงเรียนเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ เรื่องของ อุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วก็เรื่องของการดูแลนะครับ อาหารการกินของลูกๆที่มาพักอาศัยสำหรับวัดโมเดลก็คือการนำเอาเครือข่ายด้านต่างๆเข้ามานะครับในร่วมกันร่วมกันบริหารจัดการนะครับทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในด้านการจัดการศึกษานะครับ ในทุกๆด้านครับผม
โขนดอนเมืองจาตุรจินดาถือว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนเราค่ะ ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาซึ่งเราจัดการเรียนการสอนแผนการเรียนไทยศิลปกรรมนะคะซึ่งดำเนินการเปิดแผนการเรียนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา สำหรับนักเรียนชั้นม.ปลายค่ะ ซึ่ง นักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นนักเรียนที่ มีความสามารถพิเศษโดยมีคุณครูที่ เป็นต้นแบบนะคะในการที่จะพัฒนานักเรียน สู่ ซอฟต์พาวเวอร์ผู้เรียนนะคะซึ่งจะมีกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เด็กๆต้องทำที่ต้องปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการ เรียนรู้ในเรื่องของการรำการแสดงโขนนะคะแล้วก็นำมาเป็นกิจวัตรประจำวันว่าเด็กจะต้องซ้อม นะคะแล้วก็ต้องนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาตนเองเราก็จะเปิดเวทีให้เด็กๆได้เรียนรู้โดยที่นำไปแสดงไปยังที่ต่างๆนะคะเพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้กับเด็กๆ
ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนซึ่งข้างหลังนะครับเป็นการแสดงโขนชุดศึกพรหมาสตร์ซึ่งเป็นการแสดงโขนในในองค์รวมเนี่ยครับจะมีทั้งยักษ์ทั้งลิงทั้งตัวพระตัวนางทำงานพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นในรูปแบบนี้ที่เราจะให้เด็กๆก็คือ เราใช้กระบวนการทักษะ Active Learning ครับเรามอบหมายบทบาทให้นักเรียนโดยเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องกลับไปท่องบทมาพอท่องบทท่องบทเสร็จได้บทต้องท่องด้วยปากเปล่า พอเขาท่องด้วยปากเปล่าเสร็จเขาก็จะจำได้จากนั้นพอเริ่มจำได้ก็มาต่อท่ารำนะครับพอต่อท่ารำก็จะผ่านกระบวนการขั้นตอนตัวพระก็จะต่อกับแยกไปเลยตัวพระตัวนางแยกไปตัวยักษ์แยกไปตัวลิงแยกไป พอเด็กได้ทักษะทั้งหมดแล้วเราก็นำมารวมกัน พอรวมกันเนี่ยเด็กๆก็จะได้ได้เห็นว่าในรูปแบบของเวลาเรามี activity ร่วมกันในห้องเรียนนะครับ ตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงเนี่ยได้แสดงบทบาทตามที่เราได้รับไป พอมานำพอนำมารวมกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นการแสดงและโดยภาพรวม จากนั้นพอมารวมกันคุณครูก็จะเริ่มใส่ใส่ลีลา ใส่เทคนิค ใส่ acting สำคัญที่สุดเลยเด็กต้อง inner ต้องแสดง inner ออกมา เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับกระบวนการที่เด็กๆได้ก็จะเป็นการทำงานเป็นทีม แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้แก้ปัญหาเอ๊ะว่าถ้าห้องเรียนในพื้นที่เวทีใหญ่ไปเล็กไปเราจะต้องทำอย่างไร ตรงนี้ครับเด็กๆจะมีทักษะกระบวนการตรงนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เป็นการตกผลึกจากห้องเรียนนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นผลงาน นอกจากเด็กๆจะได้จะได้ฝีมือได้พัฒนาตนเองและที่สำคัญเลย เด็กจะมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเราครับ
ครับโรงเรียนราชวินิตครับโรงเรียนแห่งความจงรักภักดีซึ่งโรงเรียนราชวินิตมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนว่าราชวินิตทุกคนเป็นคนดีในพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะครับซึ่งโรงเรียนราชวินิตเนี่ย เป็นหนึ่งในโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับและเป็นโรงเรียนในศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาโครงการโรงเรียนในพระราชดำริและโครงการเฉลิมพระเกียรติของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ โรงเรียนราชวินิตถือกำเนิดด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งทรงพระราชทานที่ดินนะครับและทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อตั้งโรงเรียนราชวินิตครับชาวราชวินิตทุกคนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้นะครับซึ่งนโยบายการบริหารงานของโรงเรียนโดยดร.ปรพลแก้วชาติผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตครับได้จัดกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อสามสถาบันหลักของชาตินะครับเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงจะมีการร้องเพลงชาติครับสวดมนต์และร้องเพลงสดุดีจอมราชารวมถึงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบครับ นอกจากนั้นแล้วโรงเรียนยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติครับเช่นกิจกรรมวันธงชาติไทยนะครับกิจกรรม สภานักเรียนครับกิจกรรม เลือกตั้งประธานนักเรียนด้วยนะครับและนอกจากนั้นแล้วเรายังนำไปใส่ในพันธกิจข้อที่หนึ่งในการบริหารจัดการสถานศึกษาคือรักและเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะครับและยึดถือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับซึ่งกิจกรรมต่างๆส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความตระหนักมีความจงรักภักดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม วันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะครับรวมถึงกิจกรรมที่นำนักเรียนถวายพระพรในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีและนำนักเรียนเข้าเฝ้าถวายพระพรกับพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ครับ
เป็นไงบ้างคะ ชมสามโรงเรียนแล้วเราเห็นเลยว่าคุณภาพครับแก้ว และรวมทั้งหยิบสิ่งดีๆ อย่าลืมนะคะ หยิบสิ่งดีๆ ไปปฏิบัติที่โรงเรียนตนเอง โดยฉันเองยืนกับโขนเด็กแฝดที่น่ารักของเรานะคะ เขาภาคภูมิใจมากในกิจกรรมที่เขาได้ทำเราจะทำอย่างไรให้เด็กมีความสุข แล้วก็สามารถถ่ายทอดสิ่งที่ดี ให้กับเขาได้มีโอกาสได้ ปฏิบัติแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมได้นะคะ คราวนี้เราไปดูคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน จังหวัดนนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ